ครับวันนี้เราจะมาทำเมนูลาบหมูรสเด็ดเผ็ดแซ่บกันครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีหมูแดงสับ แล้วก็จะมีเครื่องในที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตับ มีไส้อ่อน มีหนังหมู มีเซี่ยงจี้ครับ เครื่องปรุงครับก็จะมีพริกป่นข้าวคั่ว น้ำตาลทราย น้ำปลาผงชูรส ส่วนประเภทหอมก็จะมีต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย มะนาว พริกแดงซอย ตอนนี้น้ำเดือดแล้วมาใส่หมูกันเลยครับ น้ำสำหรับรวนหมูนี้ใส่เกลือนิดหน่อยครับ ให้เราทำการคนไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูจะสุกครับ หมูนี้เราจะให้สุกประมาณ 90% ถ้าสุกเกินไปเนื้อหมูจะแข็ง เมื่อรวนเนื้อหมูเสร็จแล้วเรามาทำการปรุงกันครับ ใส่เครื่องในลงไป คนให้เข้ากัน ใส่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยว ใส่น้ำปลาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่พริกป่นข้าวคั่ว น้ำตาลทรายลงไป แล้วคนให้เข้ากันครับ สุดท้ายใส่ต้นหอมที่เตรียมไว้และพริกแดงซอย คนให้เข้ากัน ตักใส่จานพร้อมทานครับ ลาบหมูรสเด็ด เผ็ดแซ่บ